นี่เธอ เราเจอเพื่อนเธอที่เรียนนิเทศอ่ะ เขาบอกให้เราไปหาที่สักที่หนึ่งอ่ะเป็นตลาดเขาจะไปขายแผ่นซีดีที่เขาดูเบื่อแล้ว
จะเป็นแผ่นผีดีวีดีเถื่อนหรือเปล่านะ เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วสิ ถ้าเป็นอย่างที่คิดนะ ตายตายตายเข้าข่ายผิดกฎหมายลิขสิทธิ์เลยนะเนี่ย
คือเราถามมาแล้วไม่ต้องห่วง คือแผ่นทั้งหมดอ่ะมันเป็นแผ่นที่มีลิขสิทธิ์ แต่ปัญหามันอยู่ว่าการที่จะไปวางขายเนี่ยมันต้องมีใบอนุญาตหรือใบเช่าฉายตามพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์
นั่นน่ะสิ ถ้าไม่มีใบอนุญาตต่อให้ขายแผ่นแท้มันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนั่นแหละ
ก็ยังไงก็เตือนๆกันหน่อยแล้วกันเมื่อกี้เราไม่ได้เตือน
ได้ จะว่าไปยังมีคนอีกเยอะเลยที่ยังไม่รู้เรื่องใบอนุญาต ยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือสมัครเล่น นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย เอาเป็นว่าเพื่อนเมย์คนนี้ไม่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะ แต่คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคนที่ข้างบ้านเมย์สิคะ คนนี้ชอบซื้อแผ่นผีดีวีดีเถื่อนมาดู รวมได้ 10-20 เรื่อง ก็ไปวางขายหลังตลาดนัดหลังหมู่บ้านเมย์เลยนะคะเนี่ย
อันนี้สำคัญเลยนะครับเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์นะครับคำว่าละเมิดลิขสิทธิ์ในที่นี้นะครับหมายถึงว่าการทำซ้ำดัดแปลงทั้งหมดหรือบางส่วนโดยที่ผู้ทำนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ครับแล้วนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนครับผม
ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะคะ แต่ยังรวมไปถึงการให้เช่าต้นฉบับและสำเนาด้วยค่ะ ซึ่งผู้กระทำความผิดจะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย ทั้งโทษจำคุกและโทษปรับด้วยนะคะ
ครับน้องๆคนไหนครับที่สนใจทางด้านกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับทางคณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ได้มีหลักสูตรกฎหมายสาขาเทคโนโลยีและธุรกิจสร้างสรรค์ให้เลือกเรียนกันนะครับ
ช้าไม่ได้นะคะน้องๆ มาเรียนกับเราที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอ้อและที่สำคัญน้องๆสามารถติดตามเก็บความรู้เกี่ยวกับกฎหมายได้ที่
Easy Law Easy Life ครับ
แล้วเจอกันนะคะ